สวัสดีค่ะ พบกับมีอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาพบกับมีนปิง ในงาน Mchoice และงาน Mint Award 2024 และงาน Samsung Special with มีนปิง ซึ่งปีนี้จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่ กิจกรรมเยอะแยะมากมาย มารับชมความสนุกสนานนี้ได้เลยค่ะ
เราด้วยนะฮะขอเสียงกรี๊ดดังๆหนึ่งจ้า สวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับ
<laughs>
31 ตุลาคมนะครับผมปีนี้มีหนังปิง on เรื่องแรกนะครับผมชื่อ Don't Sleep มึงนอนมึงตายครับ
อ่า
ช่วงปลายปีนะครับผมจะมีแฟนมีตมีนปิงที่ไทยนะครับ
อ่า
จะเป็น fan meet official ครับของ
fan meet official เลย
ครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรา plan กันว่าเราจะจัดเดือนนี้ตอนช่วงเดือนวันเกิด
ครับ
ของปิงแต่ว่างานน้องเยอะ
งานเยอะ
แล้วก็เลยใช่น้องกลัวจะไม่มีเวลาซ้อมที่มอก็เลยไปเป็นตอนช่วงธันวาครับ
อ๋อ ช่วงธันวาช่วงธันวาก็
งานน้องเยอะ
งานเยอะ
แล้วก็เลยใช่น้องกลัวจะไม่มีเวลาซ้อมที่มอก็เลยไปเป็นตอนช่วงธันวาครับ
อ๋อ ช่วงธันวาช่วงธันวายังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะฮะนะครับมีนะฮะ
ครับ
มีอะไรบ้าง
ไม่มี
มี
ก็มีครับแต่เป็นความลับอยู่ครับผม
เป็นความลับความลับอยู่
อะไรอ่ะ ความลับนางฟ้า
จริงเหรอ
จริงความลับเป็นความลับ
ประมาณบอกคร่าวๆได้ไหมว่าประมาณไหน
ก็เดี๋ยวมีให้ติดตามแน่นอนครับ
ไม่ให้ติดตามแน่นอนนะครับ
ตอบยากป่ะ ไม่รู้จะตอบว่าไง
โอ้เดี๋ยวหลุดไปใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดนะครับก็ฝากทุกคนติดตาม
มีนปิงเมื่ออยู่ด้วยกันมักจะมีโมเมนต์หวานๆให้แอเรียได้กรี๊ดได้ฟินและได้สมองไหลอยู่เสมอ
ก็จะมีเข้ามาในบ้านแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะ
ครับ นี่ฮะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับใครที่มาร่วมงานก่อนถือว่าเป็นคนพิเศษนั่นเองครับเพราะอย่างที่พี่เขาได้บอกไปครับว่าเราจะมีโปรเจกต์พิเศษกันนะฮะทุกคนนะสี่ห้าท่านที่ทุกคน
เมื่อลุงเจ็ดลงสตอรี่ภาพคู่กับน้องปิงแบบหัวชนกัน มีหรือลุงแปดจะยอม จัดเค้กเซอร์ไพรส์ให้น้องไปเลยสิ ทั้งที่แฮปน้องด้วยภาพคู่ไปแล้วก่อนหน้านั้นเกิดน้องรอบนี้แสดงความแฟนออกสื่อไปเลยสิคะ
แฮปวัน
เป็น
ปิง ปิง
Happy birthday to you. Happy birthday อะไรวะเกี่ยวอะไรวะ Happy birthday เย้ Happy birthday ไม่มีเทียนแล้วไม่มีเทียน มีแต่ไฟเดี๋ยวยืมไฟทั้งหมด
กระโดดเป่าไฟนะปิง
To you
To you อ่ะ
เป่าก่อนเป่าก่อน
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานด้วยอธิษฐานด้วย ครับผม ขอบคุณครับ ครับผมมีความสุขมากครับผม
ครับ
เค้กวันเกิดแบบไม่มีเทียน และน้องเป่าพี่แทนเป่าเทียน ถึงไม่เป่าพี่คนนี้ก็ทั้งรักทั้งหลงน้องไม่ไหวแล้ว ช่วง Special with มีนปิง สนุกสนานแอบหวานกันสองคน ทำงานไปบอกรักกันไปแบบเนียนๆเลยค่ะ
ว้าว สวัสดีครับสวัสดีหนึ่งคนครับ ของเราด้วยนะฮะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้หนึ่งจ้า สวัสดีนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลยที่ฉันรักเธอ อยากจะขอเวลากัน จะทำทุกวันของเธอ จะปีในวันนั้นจะเธอนั้นไม่ฉัน มาอยู่กับฉันจะเอาไป
โอเคปรบมือ แข็งเลยโทรศัพท์ยาวไปใช่ไหม เราเล่นนะฮะเอางี้ก่อนทดสอบความสามารถ ให้คุณห้ามพูดว่าซัมซุง ให้ยาวมากกว่าเท่าไหร่ดี
เราได้อะไรอ่ะ
กรรมการเท่าไหร่ดี
ไม่รู้ ความภาคภูมิใจ
15 วิกรรมการว่า15 วิใช่ไหม15 วินาทีคำว่าซัมซุง ยาวเลย เลิศ เลิศไม่ถึงไม่เป็นไรเสียงดังให้ชนะเลย
จุ่ม
ยาวเลยไหม
จุ่มแล้วก็ฟินเลย
เออนะ
รักเราน้องไปลงให้นั่นเองนะครับนี่ห้าคนห้าคน คุณมีอยากได้หนึ่ง50วิอะหรือว่า Android ไหม Android ไหม
ไม่แต่จริงๆไม่จริงๆปิงได้สามอันแต่ว่าเก็บไว้คนเดียว
เฮ้ยคุณได้สาม
อยากแจกอีกอันหนึ่งอ่ะ
อยากแจกอันหนึ่งเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
จริง
คุณมีเหรอ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ยังไงดี
เหลืออีกอันหนึ่งอ่ะใครอยากได้ไหม
เหลืออีกอันหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่ง
ช่วงรอเวลาเดินพรมแดง CEO คนขยันก็มาช่วยเจเจขายเสื้อ ซื้อเปมโม่วันนี้ แถมฟรีภาพ CEO กับแฟน เล่นเอาคนซื้อฟินไปเลยค่ะ CEO เขาชัดเจนขนาดนี้ ธุรกิจครอบครัวขายดีแน่นอน ช่วงเดินพรมแดง มีนปิงมาพร้อมน้องหมีเนย รับบทบอดี้การ์ดแล้วหนึ่ง ส่วนน้องปิงดูท่าจะเป็นเพื่อนเล่นน้องหมีเนยมากกว่า
น้องมีเนยร่อนเอวหน่อยได้ไหมคะ เออน่ารักมากเลยค่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับมีนแล้วก็ปิงแล้วก็น้องหมีเนยกันสักนิดนึงนะคะนี่ น้องมีนน้องปิงให้พูดถึงงานนี้หน่อยค่ะ Mchoice อยากจะฝากอะไรถึง Mchoice และก็ Mint Award ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนมาให้กำลังใจ
มีนก่อนเลย
ศิลปินกันมากมายขนาดนี้นะครับผมก็อยากขอบคุณจริง ๆ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีโชว์ข้างในอีกครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ นะปิงปิง
ครับผมก็วันนี้คือ รับประกันความสนุกความเต็มอิ่มของทุกคนแน่นอน เพราะว่าวันนี้งานเราแบบจัดแบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามกันเยอะๆนะครับผมขอบคุณครับ
แหมขอบคุณค่ะหมีเนยน้องหมีเนยมีอะไรอยากจะพูดไหมคะ นี่น้องหมีเนยฝากส่งความรักให้กับทุกๆคนที่มางานนี้ด้วยนะคะ
ช่วงเดินแฟชั่น มีนปิงทำเอาแคทวอล์กลุกเป็นไฟ เผ็ดแซ่บแบบไม่ยอมกันจริงๆ โดยเฉพาะคนพี่หล่อดุดันกล้ามใหญ่มาก ส่วนคนน้องก็พี่กิจไม่ไหว หล่อเข้ม น่ารักมาหมดเลย
ผมปั้นไหลเพื่อกันนี้เลย